Freestyle Custom EP นี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนเดินทางเข้าจังหวัดสระบุรีอีกครั้ง และนี่จะเป็นการออกทริป 2 วัน 1 คืน โดยเราจะ plan ไว้ทั้งหมด 3 อำเภอด้วยกัน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย และอำเภอแรกที่เรามาถึงนั่นก็คืออำเภอแก่งคอย กับสถานที่ท่องเที่ยวที่แรก มีชื่อว่าหอมนสิการ ที่ได้ขึ้นว่าเป็นอีกหนึ่ง unseen แห่งใหม่ของสระบุรีเลยนะครับ ที่นี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและปกป้องพระพุทธศาสนาครับ หอมนสิการตั้งอยู่อำเภอแก่งคอย ริมเทือกเขาพระพุทธบาทน้อย เป็นเทือกเขาหินปูนที่มีแมกไม้นานาพันธุ์โอบล้อมอยู่ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆ และเราจะพาทุกคนไปดูนิทรรศการจำลองเส้นทางการเดินทางของพระพุทธเจ้า ที่อยู่ภายในอาคารหอมนสิการกันครับ ที่นี่วันอังคารกับวันศุกร์จะเปิด 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์จะเปิด 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นครับ
นะคะ ส่วนที่หนึ่งขององค์พระนะคะ จะมีมวลสารจากกุสินาราประเทศอินเดียค่ะ และถัดมาภาพสุดท้ายนะคะ จะเป็นภาพปางบรมโลกนาถ
ภายในหอมนสิการผู้ที่มาเยือนจะได้สัมผัสกับแกลเลอรี่ที่เกี่ยวกับการเดินทางของพระพุทธเจ้า ด้วยการฟังคำบรรยายและชมรูปภาพต่างๆ ที่เกี่ยวกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ในใจกลางจะมีหอจัตุรัสศักดิ์สิทธิ์ หอนี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมโลกนาถและยังมีพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก 30 นิ้วปิดทองคำบริสุทธิ์อยู่ด้านในด้วยครับ ก่อนทางออกจะเป็นการแสดงแกลเลอรี่ที่ทำให้เรานั้นได้รู้สึกถึงการปล่อยวางของชีวิต กิเลส ตัณหา ความสุขที่มาพร้อมกับความทุกข์เสมอ และมาจบกันด้วยการนั่งสมาธิทำใจให้สงบ พร้อมที่จะเดินทางไปอีกหนึ่งสถานที่ครับผม จิตใจเบิกบานอากาศแจ่มใสขนาดนี้ มีหรือที่เราจะไม่แวะ ก็ต้องแวะสิครับ และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มากันนะ Leaf Garden Cafe กาแฟในสวน นี่ก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหอมนสิการนะครับ ขับรถ 10 นาทีก็ถึงแล้วครับ บรรยากาศที่ร่มรื่นด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ Leaf Garden Cafe เป็นคาเฟ่ที่ติดกับริมแม่น้ำป่าสักนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำหลักของจังหวัดสระบุรี ที่นี่มีทั้งอาหารคาวของหวานแล้วก็เครื่องดื่มอีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะที่สั่งอยู่บนโต๊ะเนี่ย เต็มโต๊ะและไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมด้วย มาแก่งคอยทั้งทีก็ต้องข้ามมาฝั่งนี้เลยครับ ตำบลชะอมครับ และสถานที่ที่เราจะไปนั่นก็คือ วิสาหกิจชุมชน ที่นี่เป็นแหล่งที่รวบรวมของฝากเยอะแยะมากมายเลยครับ ถ้าใครมาชะอม ถ้าไม่แวะเนี่ยบอกเลยไม่ได้ทีเด็ดแน่นอนช็อปกระจายแถมได้ของอร่อยกลับบ้านด้วยครับ ที่นี่มีสินค้าแปรรูปจากผลไม้มากมายหลายชนิดมากเลยนะครับ และที่สะดุดตาก็คงจะเป็นเสื้อตัวนี้แหละครับ ที่รวบรวมเอาของเด็ดของดังในสระบุรีมาไว้ในเสื้อตัวเดียว บอกเลยว่าใส่ไปไหนไม่อายดีไซน์โคตร cool เลยครับ เดี๋ยวนะ มาซื้อของฝากแต่มาแอบชิมผลไม้อยู่นี่เนี่ยนะ โอ้จะรั่วอ้าว3 2 1 เฮ้ และนี่ก็คือวัดป่าสว่างบุญ สุดยอดอลังการงานสร้างองค์พระเจดีย์500 ยอด ที่ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ภายในจะมีพระมหาเจดีย์องค์ใหญ่ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่มาจากประเทศอินเดีย เนปาลและศรีลังกา ซึ่งโอบล้อมไปด้วยเจดีย์บริวารอีก 500 องค์ อะไรจะอลังการขนาดนั้นครับเนี่ย เสร็จจากการไหว้พระขอพรแล้วก็มาต่อกันที่สถานที่แคมปิ้งที่มีชื่อว่าณวนาแคมปิ้งกราวด์และที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ค้างแรมของเราในคืนนี้กันครับ เสียงแม่น้ำลำธารกับแสงแดดจางๆที่ให้ความร่มรื่นไปด้วยแมกไม้อย่างป่าต้นตะกูที่อยู่ภายในลานแคมปิ้งแห่งนี้
มันช่างฮีลใจเราสุดๆไปเลย
จะบอกว่าที่เนี่ยร้องว้าวตั้งแต่ปากทางเข้าที่เราได้ขี่เข้ามาแล้วนะครับ แมกไม้นานาพันธุ์ลำธารที่น้ำใสมากๆ ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ของสระบุรีที่ถ้าบอกว่าสายแคมปิ้งสายนอนในป่าเนี่ยไม่ควรพลาดทุกคนจะเชื่อไหมครับ ไม่อยากให้เชื่อกับคำพูดนะครับ อยากให้ลองมาสัมผัสเองดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าโม้แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวพักผ่อนกันก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ Day 2 กับการเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอวิหารแดง Good night Good Morning กับการเดินทางใน Day 2 นะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอวิหารแดง กับจุดเช็คอินที่ยอดฮิต อุโมงค์รถไฟวิหารแดงครับผม ใครที่แวะเวียนไปผ่านไปผ่านมาอำเภอวิหารแดงก็ไม่ควรพลาดนะครับ ที่นี่เป็นจุดเช็คอินที่ต้องบอกว่า popular สุดๆ และด้วยวิวทิวทัศน์ของอุโมงค์รถไฟที่โอบล้อมไปด้วยป่าที่เขียวขจี เลยกลายเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมที่ไม่ควรพลาดครับ แดดก็เริ่มแรงงั้นเรา move on ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าครับ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง และวันนี้เราก็มีทีเด็ดพกติดตัวมาด้วย จะเด็ดขนาดไหนไปดูกัน และนี่เลยน้ำพริกป้าคูณผลิตภัณฑ์สินค้าท้องถิ่นจากอำเภอวิหารแดง มีทั้งตาแดงปลาสลิดปลาร้าสับปลาย่างพริกเผากุ้ง และก็พริกเผาไข่เค็ม และก็มีน้ำพริกอีกหลายสูตรมากๆเลยครับที่ไม่ได้หยิบมาด้วย มื้อนี้ต้องบอกเลยว่าอูมามิป้าคูณเขาจะรู้ไหมครับว่าเรากำลังอวยน้ำพริกเขาอยู่เนี่ย
ของมันแน่อยู่แล้วหลานเอ้ย
และเราก็เดินทางมาถึงสักทีนะครับ วัดป่าพุทธยาน บอกเลยอลังการงานสร้างไม่แพ้วันแรกแน่นอน ทางเข้าจะมีสถาปัตยกรรมองค์พระราหูสีน้ำเงิน ที่มีองค์พระเศรษฐีนวโกฏอยู่ด้านบน และมีพญานาคสองตนอยู่ด้านข้าง เป็นประติมากรรมที่สวยงามมากๆเลยครับ เดินลอดปากพระราหูมานะครับ ก็จะมีบันไดที่จะนำทางเราขึ้นสู่พระอุโบสถที่ประดิษฐาน องค์หลวงพ่อเศรษฐีที่มีเงาของพระพุทธรูปคล้ายกับหลวงปู่ทวดครับ วัดป่าพุทธยานก็จะเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่มีความสวยงามและโดดเด่นมากๆ
แต่น้อยคนครับที่จะได้เคยเข้ามาสัมผัสกับสถานที่แห่งนี้
ทั้งที่ตัววัดเลี้ยวเข้ามาจากถนนหลักแค่ 3 กิโลเมตรเอง และก่อนเดินทางกลับครับ เราก็มีอีกหนึ่งสถานที่ที่จะต้องไปให้ได้เลยครับ นั่นก็คือวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ คนต่างจังหวัดและคนในพื้นที่ก็แวะเวียนเข้ามาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากเลยครับ ตอนมาถึงวิหารก็ใกล้ปิดแล้วนะครับ แต่คนก็ยังแน่นเหมือนเดิม และที่นี่นะ สายมูสายบุญไม่ควรพลาดครับ หลายคนบอกว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จให้มาขอพรที่นี่ มาขอพรกับองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ การไหว้พระขอพรทำบุญมันอาจจะไม่ได้เห็นผลปึ๊บปั๊บเลยนะครับ แต่มันทำให้เรานั้นรู้สึกมั่นใจในการทำงานแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตครับทำให้เรานั้นกลายเป็นคนคิดดีทำดีพูดดี positive thinking หยอดเหรียญหยอดเหรียญสุ่มกาชาปอง เอ้ยไม่ใช่ หยอดเหรียญเอาอาหารปลานะครับ แล้วเราก็จะมาทำบุญก่อนกลับให้อาหารปลาอาหารน้องเป็ดกับกาบกันนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องจากลากันไปแล้วนะครับเพื่อนๆ กับการเดินทางออกทริป 2 วัน 1 คืน เที่ยวสระบุรีกับ 3 อำเภอ แก่งคอย วิหารแดง และหนองแค
ทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักปลัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีมากๆเลยครับ และพบกันใหม่กับการเดินทางใน EP หน้าของ Freestyle Custom สวัสดีครับ